สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาระบายสี ซาวสวีท กันนะครับ โดย เราจะใช้สีเนื้อในกล่องนี้นะครับ มาระบายในส่วนของ ผิวหนัง ใช้สีเนื้อระบายเนื้อนะครับ ใช้สีเนื้อระบายเนื้อ เรียบร้อย ต่อไปจะเอาสีส้มนะครับ มาระบายส่วนที่เป็นเงานะครับ การ์ตูนเรื่องนี้ไม่มีเงา แต่เราก็จะระบายเงานะครับ จะได้ดูแบบ นิ่มนวลมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ ไม่ดูแบนๆนะครับ มีเงาใต้ตานิดนึง เงาใต้จมูก เงาใต้ปาก เงาแถวแถวผม เงาที่ใต้คอนะครับ อันนี้ก็เงาที่อยู่ใต้เสื้อ เงาที่มีเครื่องประดับบัง สรุปแล้วอะไรที่โดนบังจะมีเงาทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็ใส่เงานิดหนึ่งครับ แขนจะได้ดูกลมๆ หน้าเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นสีฟ้า ใช้สีฟ้าระบายในส่วนของ ลูกตานะครับ ก็จะแบ่ง ตรงนี้เป็นแววตาขาวๆนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะแบ่ง เป็นแววตาขาวๆเสร็จแล้วก็ ต่อไปก็จะใช้สีม่วงนะครับ ระบายอีกน้ำหนักหนึ่ง ต่อไปใช้สีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินอันไหนเอ่ย น้ำเงิน น้ำเงิน เอาเป็นน้ำเงินนี้ดีกว่า น้ำเงินบลูนะครับ บลู ไม่ใช่บลู บลูอยู่ไหนล่ะ อันนี้ไลท์บลู สีน้ำเงินอยู่ไหน นี่นะครับ ระบายในส่วนของชุดนะครับ ของเสื้อผ้า อ้าว ตรงนี้สีแดงนี่ พลาด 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 ดูสีผิด เราจะแก้ปัญหาด้วยการระบายอย่างนี้ไปเลยนะครับ คราวนี้เราจะใช้สี น้ำเงินอีกตัวหนึ่งมาเพื่อ เก็บรายละเอียดส่วนที่จะให้เป็นเงานะครับ น้ำเงินตัวนี้ชื่อว่า อุลตรามารีนนะครับ เป็นน้ำเงินที่ ออกม่วงๆนิดนึงนะครับ คือถ้าใช้สีแบบเดียวกันนี้ก็จะได้ เลือกสีถูกเลยนะครับว่า เลือกสีที่ใช้เหมือนกันเลย แต่ก็อย่างว่าไม่ต้องเหมือนกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นโฆษณาให้ Master Art นะครับ ไม่ได้โฆษณาให้นะ Master Art ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ ก็น้องๆก็ใช้สีอะไรก็ใช้ได้นะครับ ตามสะดวกเลย ต่อมาก็เอาฟ้านะครับ เป็น light blue ก็ได้นะครับ ระบายในส่วนที่ จะเป็นสีฟ้า โอ้เมื่อกี้ระบายสีกระโปรงไปตั้งนาน มันไม่อยู่ในกล้องนะครับ คราวนี้ก็มาระบายเข็มขัดนะครับ คราวนี้อยู่ในกล้องแน่นอน ต่อมาเหลือผมนะครับ สีผมก็ จะเป็นสีชมพูนะครับ เอาชมพูไหนดีชมพูอ่อนละกันเนาะ แต่ว่าเราจะต้องมาแบ่งนะครับ ส่วนที่จะ เป็นลายของสีฟ้าก็มีนะครับ เป็นลายของสีขาวก็มีนะครับ ตอนนี้สิ่งที่กลัวก็คือว่า แบตโทรศัพท์ร้อนแล้วมันจะดับตัวเองลงไปนะครับ เป็นค่อนข้างบ่อยเลย แล้วก็ ตรงนี้ก็แบ่งนะครับ แบ่งส่วนที่เป็นสีฟ้า อันนี้ชมพูยาวไปเลย ผมของ ซาวสวีท ตัวนี้จะมี ทั้งส่วนที่เป็นสีฟ้า สีชมพู สีขาวนะครับ เราก็ค่อยๆแบ่งไปนะครับ ถ้าดูผิดแบ่งผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่างมันครับ <coughs> ต่อมา ก็แบ่ง ระบายส่วนที่เป็นสีชมพูไปก่อนนะครับ จะได้เสร็จ ในทีเดียวนะครับ สีชมพูไปแล้ว ต่อมาหาชมพูเข้ม ชมพูที่เข้มขึ้นมานะครับ เอามา เก็บ รายละเอียดส่วนที่มัน เป็นเงาของผมนะครับ วาดไปก็ตื่นเต้นไปนะครับ ว่าแบตมันจะดับหรือเปล่า อย่าดับนะลูก ถ้าดับแล้วเอาคืนไม่ได้นะลูก มันไม่ใช่ว่าไม่ได้ชาร์จนะครับ แต่ว่า โทรศัพท์เครื่องนี้ถ้าใช้งานนานๆ มันจะแบตร้อนแล้วมันจะดับตัวเองนะครับ ลืมระบาย ลืมได้ยังไง รูเบลเลอร์เลย อ่ะ แล้วก็เก็บในส่วนที่เป็นเงา ตรงขอบขอบริมริมนะครับ ถ้าขอบขอบมันเข้มตรงกลางอ่อนๆ มันจะทำให้รู้สึกว่า มันพองขึ้นมานะครับ มันบวมๆ ดูแล้วมันก็จะโค้งๆ สีฟ้า อันนี้ก็สีฟ้า ถ้าใส่สีผิดก็ช่างมันครับ นี่ก็สีฟ้า ตรงนี้ก็สีฟ้า ตรงนี้ก็สีฟ้า นี่ก็ขีดขึ้นมาเพราะว่ามันจะเป็นสีฟ้ากับสีขาวอยู่ด้วยกันนะครับ สีฟ้าต่อมาเอาสีน้ำเงินมาเก็บตรงขอบขอบนะครับ ให้มันกลายเป็น มีเงา มีอะไรนะครับ มีน้ำหนักที่เข้มขึ้น ใกล้เสร็จแล้วนะลูก อย่าเพิ่งดับนะลูก คือถ้าดับมันก็ไม่ใช่แค่ ตรง ไม่ใช่จบแค่ตรงนี้นะครับ ไฟล์เสียไปเลย แต่ว่าเหลือผมอีกเส้นเดียว อดทนไว้ ดูซาวสวีทจะหวานนะครับ หมดวิ่งตาวิ่งไต่ใส่ ด้วย อย่าหวานมากก็ได้ สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน โอเค ยังเหลือตรงเครื่องประดับที่แขนนะครับ กำไลที่แขน จะเสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว ซาวสวีท นะครับ เพิ่มน้ำหนักให้ กำไลนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัว ซาวสวีท จาก My Little Pony เนาะ ก็ นานเหมือนกันนะระบายสีรูปนี้ถ้ายังไงก็ เดี๋ยวขยับขึ้นนิดนึง ปึ๊บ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  เห็นกระโปรงนิดนึงเนาะ ถ้ายังไงก็ลองเอาไปหัดวาดตามดูนะครับ ก็ ไม่ยากไม่ง่ายครับตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ